รีบหามากินด่วน ขนุนแดงสุริยา หวานกรอบ ช่วยบำรุงกำลัง วิตามินซีสูง แถมสรรพคุณเพียบอีกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องของเรา ก็ขอนำสาระความรู้มาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ เป็นอีกหนึ่งผลไม้ที่หลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตากันเท่าไหร่ค่ะ สำหรับขนุนแดงสุริยา ผลไม้ที่มีรสหวานกลิ่นหอม เป็นผลไม้เพื่อสุขภาพที่ได้รับความนิยมไม่น้อยกว่าผลไม้อื่นๆค่ะ โดยขนุนแดงสุริยามีถิ่นกำเนิดในเอเชียใต้ และแพร่หลายมายังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และได้รับความนิยมมากในคาบสมุทรมาลายูค่ะ โดยขนุนได้รับการยกย่องว่าเป็นผลไม้ที่มีผลขนาดใหญ่ที่สุดในโลก และปกติแล้วขนุนจะมีเนื้อผลหรือยวงสีเหลือง แต่ก็มีบางชนิดที่มีเนื้อสีแดง สีชมพูอมส้ม หรือที่เรียกกันว่าขนุนเนื้อสีจำปา ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในชื่อของขนุนแดงสุริยาค่ะ ซึ่งเป็นขนุนพันธุ์เบา สุดยอดขนุนเนื้อสีจำปา เมื่อสุกเนื้อจะเป็นสีแดงเข้ม เนื้อแข็งไม่เละ รสชาติหวานกรอบ และมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ รับประทานอร่อยมากค่ะ ซึ่งสรรพคุณเด่นๆของขนุนมีดังนี้ค่ะ ช่วยบำรุงโลหิต ทำให้เลือดเย็น แก่นขนุน หนัง หรือขนุนละมุด ราก แก่น ขนุนมีสรรพคุณ ช่วยบำรุงกำลัง ชูหัวใจให้สดชื่น ช่วยบำรุงร่างกาย ขนุนหนัง เป็นผลไม้ที่มีวิตามินอีสูง ติดสิบอันดับแรกของผลไม้ และยังมีวิตามินซีสูง ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระได้อีกด้วยค่ะ และช่วยแก้อาการกระหายน้ำ ขนุนมีประโยชน์ ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดในผู้ป่วยเบาหวานได้ และสำหรับวิธีนำมาปรุงเป็นยา ง่ายๆ เพียงแค่ใช้ใบขนุนแก่ ห้าถึงสิบ ใบ นำมาต้มในน้ำสามแก้ว เคี่ยวนานประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ แล้วนำมาดื่มก่อนอาหารเช้าและเย็นค่ะ ประโยชน์ของขนุนมีดังนี้ค่ะ เม็ดขนุนช่วยบำรุงน้ำนม ขับน้ำนม ทำให้น้ำนมของคุณแม่เพิ่มมากขึ้น เม็ดขนุนสุกใช้หมักทำเหล้า ผลสุกช่วยแก้อาการเมา แก่นของต้นขนุนนำมาใช้ทำสีย้อมผ้าได้ โดยจะให้สีน้ำตาลแก่ นิยมนำมาใช้ย้อมสีจีวรพระ สาแห้งของขนุนนำมาใช้ทำเป็นชุดจุดไฟได้ เนื้อไม้ของต้นขนุนสามารถนำมาใช้ทำเฟอร์นิเจอร์และเครื่องดนตรีได้ เมล็ดและยวงสามารถนำมาทานเป็นอาหารได้ เนื้อขนุนสุกนำมารับประทานเป็นผลไม้ หรือทำเป็นขนมได้หลายชนิดค่ะ ขนุนอ่อน นิยมนำมาปรุงเป็นอาหารรับประทานเป็นผัก เช่น ใส่ในส้มตำ ตำมะหนุน แกงขนุน ยำขนุนอบกรอบค่ะ ประโยชน์เยอะขนาดนี้ รีบหามากินกันด่วนๆเลยค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลไลเกอร์ คุณผู้ชมที่รับฟังเรื่องนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ